ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับน้องๆนะครับลองทายมาว่า 1 เมตรนะครับ มันเท่ากับเท่าไหร่กันแน่นะครับ มี มิลลิเมตร เซนติเมตร และที่สำคัญ 1 กิโลเมตรเท่ากับ กี่เมตรลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เข้ามา
One, two, three, four.
สวัสดีครับผม JSRMS มาพบกับช่องรถกระดาษฟีเวอร์ กับรายการนะครับรถกระดาษเสเพครับผม วันนี้ <coughs> น้องนะครับก็ ผม มานะครับก็คือผมลืมอธิบายนั่นแหละว่า ตลับเมตรเนี่ยมันเป็นอะยังไงกันแน่แล้วมันวัดยังไงกันแน่นะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ ขิงกันเรื่อง คือเรื่องเมตรนะครับก็คือมาไขข้อข้องใจครับเพราะว่าน้องเนี่ยไม่รู้จริงๆครับว่า ผมว่าน้องไม่รู้นะครับเพราะว่ามีอยู่คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เชื่อไหมว่าผมเป่าได้5เมตรผมเชื่อครับ5เมตรอะเป่าถึงแน่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตลอดอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าต้องหารถกระดาษที่ถนัดจริงๆหรือเป่าบ่อยๆหรือรู้เทคนิคในการเป่ามันนะครับก็คือถึงจะเป่าได้5เมตรนะครับผมโอเค ผมมีตลับเมตรนะครับซึ่งเป็นตลับเมตรก็คือตลับเมตรจริงๆมันจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นมันจะมีตลับเมตรอยู่2ประเภทนะครับก็คือตลับเมตรแบบ มีแค่วัดแค่เซนติเมตรกับเมตรเท่านั้นนะครับ มันจะมีอยู่นะครับก็คือ มีนิ้วด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ไม่มีนิ้วนะครับผมวัดเมตรโดยเฉพาะนะครับไม่ต้องมีกี่นิ้วอะไรทั้งสิ้นนะครับผมตลับเมตรนะครับที่ผมใช้นะครับก็คือเป็นตลับเมตรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็กลับด้วยนะครับโอเค ตลับเมตรอย่างนี้ครับอันนี้คือ1นะครับไอ้ที่มันปิดอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องวัดตั้งแต่1นะครับ1 2 3นี่นะครับเห็นไหมครับถึง9แล้วก็เขียนว่า10เห็นไหมครับ อันเนี้ย ก่อนที่ผมจะพูดนะครับให้น้องครับ ให้น้องพูดว่าอันเนี้ยเท่าไหร่ ไอ้เลข10เนี่ยเลข10เนี่ย ถ้าน้องรู้จริงมันคืออะไรนะครับ โอเค คนที่ไม่รู้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับก็คืออันนี้คือ10เซน นะครับและขีดทีๆเห็นไหมครับมันจะมีทีๆอยู่ นะครับ อันเนี้ยจะเรียกว่าจุดนะครับหรือ มิลลิเมตร นะครับเป็นจุดนะครับก็คือสมมุติว่า เป่าได้สมมุติว่า10นะครับ 10.1 นะครับนี่10แล้วก็เนี่ย เลยมาตรงนี้คือจุด1นะครับจะเรียกว่า 10.1 นะครับอันนี้ หรือ 10.5 10.5 คือครึ่งนั่นเองนะนี่เห็นไหมครับ ครึ่งมันจะมีอันที่สูงกว่า ไออันนี้อันหนึ่งเห็นไหมครับสูงกว่านิดหนึ่งเห็นไหมครับอยู่ประมาณกลางๆอันนี้คือจุด5นะครับแต่ถ้าเกือบที่จะถึง1ก็คือจุด9นะครับครับ1 2 3แม่ครับ1 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็จุด9นี่ไม่ต้องไม่จุด10ไม่มีนะครับก็คือ1นะครับคือถ้าเป่าได้ประมาณ1นี้ก็คือ11นั่นเองนะครับนับง่ายๆนะครับนับง่ายๆเลยก็คือตรงนี้ครับ11ถึง19เห็นไหมครับ19แล้วก็มา20นะครับเหมือนกันครับ20เสร็จใช่ไหมครับ20ก็นี่ไง10 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เห็นไหมครับ วัดแบบนี้นะครับ30เซน นะครับนี่คือ30เซนนะครับก็อยู่ประมาณสัก ประมาณเกือบคืบเนี่ย คืบหนึ่งของผมนะครับจะอยู่ประมาณ20เซนนะครับ ประมาณคืบครึ่งนะครับคืบเนี่ยคืบครึ่งนะครับ จะได้ประมาณ30เซนนะครับผม แล้ว ที่ถกเถียงกันก็คือ1เมตรล่ะ แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่1เมตรอ่ะ ไอเนี้ย แน่นอนครับว่า อันนี้แน่นอนครับว่ามันเป็นเซนถูกต้องไหมครับ20เซน30เซนแล้ว1เมตรอ่ะมันเท่ากับเท่าไหร่ นะครับผมจะดึงมาอย่างนี้นะครับ โอเคหักได้ไม่เป็นไร นี่คือ1เมตรนะครับก็คือ100 100เท่ากับ100เนี่ยครับเห็นไหมครับนี่100 101 102 109นะครับแล้วก็110เห็นไหมครับ วัดอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็น1เมตรนะครับแล้วก็จะมาครึ่ง1เมตรครึ่งก็คือ1เมตรจุด5นะครับนี่จุด5อยู่ตรงนี้ นะครับจุด1จุด2จุด3จุด4แล้วก็จุด5จุด6จุด7จุด8จุด9นะครับถึงจุด9แล้วก็เป็น1เมตร1ไปเลยนะครับ วัดกันวัดแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีแบบนิ้วด้วยนิ้วเนี่ยน้องไม่ต้องสนใจนะครับถ้าจะวัดกระดาษลูกกระดาษนั่นเองนะครับ ไม่ต้องสนใจทั้งสิ้น ไอ้นิ้วเนี่ยมันวัดแบบถ้าน้องอยากจะรู้ว่า <coughs> ไอ้นิ้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็ มันมีไม้บรรทัดน้องนะครับไม้บรรทัดก็คือ1ไม้บรรทัดก็คือ30เซน นะครับน้องไปวัดดูได้นะครับ30เซนก็คือ1ไม้บรรทัดถ้าน้องไม่มีตลับเมตรแบบนี้นะครับ อันนี้ตลับเมตรก็คือ10เมตรนะอันนี้ของผมคือ10เมตรนะครับน้องๆเนี่ยจะมีตลับเมตรผมเดาได้เลยว่าน้องมีตลับเมตรแค่5เมตร นะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับที่บอกว่า ผมก็บอกว่าเลขบอกเลขมาว่าจุดเท่าไหร่ อ่ะจุดเท่าไหร่ปุ๊บใช่ไหม ไอ้น้องคนนี้มันพิมพ์คำว่า 10.408 ตลับเมตรไม่มีครับไม่มี5จุดครับไม่มีแต่ถ้าเป็นแบบว่า มันมีแค่สมมุติว่านี่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับอีกทีหนึ่งนะครับสมมุติว่า1 เมตรนะครับ1เมตรนะครับ ต่อครับ1เมตร 10 10.1 .2 .3 .4 .5 .6 .8 7 .8 .9 ถ้าอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ถึง1ก็จะเรียกว่า1เมตร 10.9 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับดูนะครับ1เมตร 15เห็นไหมครับ15 1เมตร 15.1 .2 .3 .4 .5 .6 .7 .8 .9 นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับต้องนับด้วยนะครับก็คือ115ก็คือ1เมตร15เซนติเมตรนั่นเอง1ต้องเรียกว่า1เมตร 15.7 เซนติเมตรต้องพูดอย่างนี้นะถ้ามันมีจุดด้วยถ้ามันมีแบบว่าเลยมานิดหนึ่งเนี่ย1เซน1มิลลิเมตรเนี่ย1มิลลิเมตรเนี่ย น้องก็ต้องบอกว่าจุด 1.2.3 เซนติเมตร จะพูดอย่างนี้นะครับจุด5เซนติเมตรอะไรอย่างนี้ตลับเมตรครับวัดกันวัดแค่นี้เองนะครับ5เมตรก็คือ500นะครับต้องเป็น500เท่านั้น ถ้าตลับเมตร5เมตรเนี่ยมันถึงแค่500แต่ว่าถ้าอันนี้คือตลับเมตรก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าดึงสุดได้อยู่ครับ ดึงก็คือ1คือ10เมตร10เมตรเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกครับ10เมตรเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่10เมตรครับเท่ากับ 1,000 เซนติเมตรนะครับแล้วเรามาดูนะครับว่ามิลลิเมตร เซนติเมตร แล้วก็กิโลเมตรนะครับมันจะวัดกันยังไง นะครับ ถ้ามันมีอยู่คนหนึ่งครับน้องเขาน่าจะพิมพ์ผิดนะครับเป็น200เมตร200เมตรเนี่ย เห็นใครเคยพ่อแม่หรือใครก็ตามนะครับพี่น้องอะไรเงี้ยเคยฟังสิริไหม สิริพูดอ่ะ อีก200เมตรเลี้ยวขวา อีก500เมตรเลี้ยวซ้าย นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ โอเค นั่นแหละครับที่เป็นประเด็นนะครับ 1,000 เมตรนะครับไอ้ 1,000 เซนติเมตรหรือ10เมตรนะครับแค่เสี้ยวหนึ่งของ100เมตร เห็นไหมถ้าเอา100เมตร กับ10เมตรเนี่ย ลบอ่ะ มันก็จะเหลือ90เมตรเท่านั้น ถ้าเอา100เมตรลบ10ก็จะกลายเป็น90เมตร นั่นเอง นะครับ แล้ว แล้ว1กิโลล่ะ เท่ากับกี่เมตร ก็ 1,000 เมตรไง ง่ายๆ 1,000 เมตร อันนี้คือ 1,000 เซนติเมตร อันนี้คือสูงสุดคือ 1,000 เซนติเมตรคือ 10 เมตรนะครับโอเคถ้าจะเป็นกิโลก็คือ 1,000 เมตร นั่นเองนะครับเท่ากับ1กิโล นะครับเท่ากับ1กิโลเลย 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโล แล้ว1เมตรอ่ะ ถามว่า1เมตรเท่ากับ กี่มิลลิเมตรมิลลิเมตรเนี่ยมันต้องย่อยอีกนะครับต้องย่อยเข้าไปอีกก็คือต้องเอาเซนติเมตรมาก่อนเนาะ เอาเซนติเมตรมาก่อน1เมตรนะครับเท่ากับที่บอกไปก็คือ100เซนติเมตร100ครับเท่ากับ100เซนติเมตรนะครับ1เมตรนะครับแล้วก็1เมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร ก็ 1,000 มิลลิเมตรไง ก็คือต้องแยกครับก็คือถ้ามีครับมีคนบอกว่าเอ้ย แก้วน้ำนี้ สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะวัดก่อนแป๊บหนึ่งครับผมจะวัดเป็นมิลลิเมตรนะ แก้วนี้นะครับ มีความสูงนะครับ 119.5 มิลลิเมตร งงดิมันมีจุดมาอีกนะครับผมวัดดูแล้วนะครับก็คือนะครับ แก้วนี้นะครับเท่ากับ 19.5 เซนติเมตร 19.5 เซนติเมตร นะครับอันนี้ แน่นอนครับ100มิลลิเมตรเท่ากับแค่10เซนติเมตร นะครับ 1,000 นะครับ 1,000 มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรไอ้1เมตรนะครับโทษทีครับ1เมตรโทษที อ่ะ ไม่งงแล้วใช่ไหม หรือยังงงอยู่ นะครับที่น้องๆถกเถียงกันก็คือ น้องเขามองผิด มันไม่มี 5.40 ไอ้ 5.480 ไม่มีผมว่าน้องอ่ะเขาวัดปุ๊บใช่ไหม ผมว่านะผมเดาเฉยๆน้องไปวัดไอ้ตรงนี้แน่ เป่าถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วไอ้4เนี่ยไอ้4ก็คือ480เนี่ย น้องคือระยะของน้องครับ คือไม่ใช่4เมตร80จะเป็น4เมตร75ไม่งงนะครับ4เมตร75น้องจะเป่าได้ประมาณนั้นนะครับ4เมตร75เซนติเมตรนะครับก็อันนี้คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอย่าเข้าใจผิดกันนะครับ ผมขอนะครับคืออย่าขิงกันอย่าบอกว่าผมนู่นผมนี่คือถ้าอยากจะ ขิงจริงๆหรืออยากจะแบบ โอ้โหผมเป่าได้เท่านี้จริงถ่ายคลิปมา แล้วก็ลงให้ดูเลยลง YouTube ตัวเองก็ได้หรืออยากจะสร้างช่องอะไรก็ได้นะครับหรือไม่ก็ ลงนะครับกลุ่มรถกระดาษ Fever Thailand ของผมก็ได้นะครับย่อมได้เลย ผมจะเอาไปทำคลิป ถ้าเป่าได้จริงๆผมจะเอาไปทำคลิปนะครับเพราะว่า น้องต้องไปซื้อตลับเมตร10เมตรมาถ้าน้องเป่าเกิน5เมตรนะครับผมเป่าเกิน5เมตรผมก็เลยต้องซื้อตลับเมตร10เมตรมานะครับมันจะมีนะครับตลับเมตรที่บอกไปนะครับผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ มี1เมตร3เมตร5เมตร7เมตร8เมตร10เมตร แล้วก็10เมตรเนี่ยคือไม่มีแล้วตอนนั้นผมเคยเห็นอยู่ว่า10 15เมตรยังมีอยู่นะไอ้ตลับเมตรเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้โอเคมันก็ทำแค่10เมตรแล้วก็สายวัดนะครับสายวัดกลมๆเนี้ย <coughs> ช่างนะครับช่างถนนเนี่ยจะมี นะครับไอสายวัดเนี่ยช่างถนนจะมีเพราะว่ามันเกินแน่นอน50เมตรอะไรเงี้ย50เมตร100เมตรอะไรเงี้ยมันมีถึงนะครับก็ต้อง ขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับชอบคลิปนี้หรือชอบช่องรถกระดาษ Fever นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อยากให้มีนะครับความรู้นิดหน่อยนะครับในเรื่องของตลับเมตรนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ